ตอนที่สาม กับดักแห่งความมืด ทุกครั้งที่พวกเขาขยับตัว เหมือนเงามืดรอบๆยิ่งบีบเข้ามาเรื่อยๆ จนทุกคนหายใจแทบไม่ออก ความมืดนี้ไม่ใช่แค่ความมืดปกติ แต่มันเหมือนมีชีวิตและคอยกลืนกินความหวังของทุกคนทีละนิด ตอมเริ่มหายใจถี่มองไปรอบๆอย่างสิ้นหวัง พวกเราต้องวิ่ง เราต้องหาทางหนีไม่งั้นเราจะไม่รอด เก่งสะดุ้ง เสียงแหบแห้ง จะหนียังไง ทุกทางพาเรากลับมาที่เดิม มันเหมือนกับว่าเราถูกขังอยู่ในวงจรนี้ ทันใดนั้นเสียงหัวเราะหยุดลง แต่ความมืด กลับยิ่งทวีความหนาแน่น ทุกคนได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างขยับอยู่ในเงามืด เสียงคลานถลายของบางสิ่งที่พวกเขามองไม่เห็น เม ตัวสั่นน้ำตาไหลพราก เรา เราจะทำยังไง เราออกไปไม่ได้แล้ว ฟ้ากระซิบด้วยความกลัวในขณะที่จ้องไปยังเงามืด บางทีมันอยากเล่นกับเรา อยากให้เรากลัวจนหมดหวัง มันกำลังสนุก เสียงฝีเท้าปรากฏขึ้นจากมุมหนึ่งของห้อง ท่ามกลางความมืด เสียงนั้นหนักแน่นและใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนทุกคนหันมองไปทางเดียวกัน หัวใจเต้นรัวราวกับเวลาถูกหยุดชะงัก ชั่วขณะนั้นทุกคนรู้สึกเหมือนถูกตรึงให้อยู่กับที่ไม่สามารถขยับตัวหนีได้ จากมุมห้องมีเงาร่างหนึ่งเดินออกมาช้าๆ มันเป็นร่างสีดำที่แยกไม่ออกจากความมืด แต่มันดูเหมือนกำลังเคลื่อนไหวอย่างมีชีวิต ร่างนั้นสูงใหญ่และน่ากลัวมาก มันไม่มีใบหน้า มีเพียงเงาร่างที่บิดเบี้ยว เก่งเสียงแหลม ด้วยความตื่นตระหนก นั่นอะไร พระเจ้ามันกำลังเข้ามาแล้ว ทุกคนกรีดร้องพร้อมกัน เมื่อร่างนั้นยื่นมือที่บิดเบี้ยวเข้ามาใกล้ ช่วงเวลานั้นเป็นวินาทีที่รู้สึกเหมือนยาวนานไม่สิ้นสุด พวกเขารู้ดีว่าหนีไม่พ้น ไม่มีที่ให้ไปและไม่มีความมืดก็จะกลืนกินพวกเขา ตอมตะโกนลั่นด้วยเสียงสิ้นหวัง วิ่ง วิ่งเร็ว ทุกคนหันหลังและพยายามวิ่งไปในทิศทางตรงกันข้าม แต่ทุกย่างก้าวของพวกเขากลับเหมือนถ่วงให้ช้าลง เงามืดคืบคลานตามอย่างรวดเร็ว เสียงหัวเราะเยาะแหลมดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยม แล้วทุกอย่างก็จบลงอย่างฉับพลัน เช้าวันรุ่งขึ้น คนในหมู่บ้านพบรองเท้าและของใช้เล็กน้อยที่ตกอยู่บริเวณหน้าประตูโรงเรียนร้าง ไม่มีใครพบร่างของเด็กทั้งสี่อีกเลย ตำนานเรื่องโรงเรียนร้างแห่งนี้ ยังคงดำเนินต่อไป ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาเผชิญกับอะไรในคืนสุดท้ายของชีวิต แต่เสียงหัวเราะแหลมแสบหู ยังคงดังอยู่ในสายลมทุกคืนที่มืดมิด สิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านมั่นใจ พวกเขาจะไม่กล้าเข้าใกล้โรงเรียนแห่งนั้นอีกต่อไป